ก็ทุกคน จำไว้เลยว่าเวลาอาจารย์ป่วย หวยเราจะชอบเข้าสามตัวเหมือนงวดหกศูนย์ห้าอาจารย์ก็เป็นแบบนี้ นะ ถ้าเอาตามหลัก ไสยศาสตร์ตามความเชื่อพ่อผมอาจารย์แหม่มปู่ใหญ่ ท่านเสียชีวิต สี่สิบสามปี นะ พ่อเสียชีวิตสี่สิบสาม พี่น้อย ผู้พาสร้างสำนักของเราเสียชีวิตสี่สิบหกปี นะครับมีคนมาทักขอเป็นเพื่อนของปลอมครับ คือเวลาเราให้หวยเข้ามันก็จะแพ้ตัวเองอย่างนี้นะครับ ซึ่งช่วงนี้อาจารย์ก็มีอาการ เจ็บท้อง เจ็บบ่อยโดยเฉพาะฝั่งขวาแถวใต้สะดือนะครับเพจจริงงวดที่แล้วคนดูเรา สองหมื่นห้าพัน งวดนี้ เก้าพัน ก็ถือว่า ครึ่งหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้แคปเลขชุดนี้เชื่อว่าหลายคนได้ไปแล้วแล้วก็ชุดเต็มแล้วก็จะเลขธูปออมสินไม่น่าจะมีนะครับ ชุดนี้เห็นกันหลายคนแล้วแหละ อยู่กาฬสินธุ์นะครับอาจารย์ไม่ได้ไปหาหมอที่กทมเด้ออาจารย์อยู่กาฬสินธุ์ใครจะไปเยี่ยมก็หลังอาจารย์ส่องกล้องเสร็จค่อยไปเยี่ยมเด้อเพราะว่า วันที่ไปแอดมิดนะมันต้องกินยาถ่ายนะครับมันต้องถ่ายทั้งวันอย่าเพิ่งไปเยี่ยมนะขี่บ่ออกเด้เออ นะครับ อ่ะแคปชุดนี้นะครับก็จะไปเยี่ยมก็นู่นแหละวันส่องกล้องเสร็จค่อยมานะครับแต่ว่าวันที่กินยาถ่ายอยู่อย่าไปเยี่ยมเด้อเพราะว่าหมอให้กินยาระบายลูกศิษย์นั่งอยู่หน้าห้องน้ำท่านอาจารย์จิบ่กล้าเข้าเด้เอออยากอายนะครับอยากอายเด้อ นะครับ บ่เป็นหยังดอกเนาะเออ อ่ะรัฐบาลไทยซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดอาจารย์ชอบเจ็ดสี่ สี่เก้า เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเก้านะครับ เม็ดเดียวแถมเก้าหกไปด้วยนะเจ็ดเก้ากับเก้าหกชอบมากนะครับ สามตัวชอบเจ็ดเก้าสี่กับเจ็ดหกสี่นะครับชุดนี้ก็คงเห็นกันแล้วแคปไว้นะครับ หนึ่งหมื่น คนโอ้โหเพจสำรองคนดู หนึ่งหมื่น คน เป็นบุญมากครับอ่ะแคปไว้ให้หน่อยลูกศิษย์ ใครที่ดูอยู่แคปไว้ให้อาจารย์หน่อยว่าทำไมเพจสำรองคนดูเยอะขนาดนี้นะครับ อาจารย์ทองคำแคปไว้หน่อยครับ คนดูต้องหมื่นหนึ่งนะแคปให้อาจารย์หน่อย อ่ะทุกคนแคปไว้ให้หน่อยนะครับอ่ะแคปหรือยัง พี่ชอบเจ็ดห้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับอืม อันนี้เป็นชุดที่อาจารย์ปล่อยไปหลายวันแล้วก็ งวดนั้นก็เข้าไปที่หกศูนย์ห้า นะครับ งวดก่อนเข้าแค่วิ่งห้านะ อ่ะทีนี้เอาชุดเต็มไปลูกศิษย์อ่ะแคปชุดเต็มครับ ขอบคุณพี่ไอพิญญาดาวสิบดวงครับ อาจารย์อาจจะไม่ค่อยเห็นข้อความนะเพราะว่าอาจารย์ดูดูที่เพจออนอสศิษย์ปู่ใหญ่นะครับเดี๋ยวอาจารย์ เปิด เฟซบุ๊ก ก่อนนะครับ จะได้เพจหลักนะไม่งั้นผู้ติดตามขึ้น เอาได้ไหมอ่ะเดี๋ยวเลขทูปแป๊บหนึ่งนะครับ ไอ้พวกเพจปลอมเนี่ยอย่าไปเชื่อมันนะ ผมคาดว่าพรุ่งนี้แตกสามตัวครับผมพูดแค่นั้นแหละ ผมพูดแค่ว่าพรุ่งนี้แตกสามตัวครับ ผมเชื่ออย่างนั้น ทุกคนก็รู้ว่าเวลาผมป่วย เลขมันจะออกแบบนี้แหละแล้วก็ เลขทูปเนี่ยทุกคนเซอร์ไพรส์แน่นอน ชุดเต็มเรามี เจ็ดเก้าเจ็ดสี่สี่เก้าเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสองใช่ไหมเดี๋ยวเห็นธูปปู่อาจารย์เน้นเม็ดเดียวคือเจ็ดเก้าใช่ไหมเดี๋ยวเห็นธูปปู่ ทุกคนเซอร์ไพรส์ ขอขมากรรมน่าจะขอไหวอยู่นะครับอืม น่าจะขอได้อยู่ เพจไหนก็ติดตามอยู่ตอนนี้เรามีอยู่สามเพจ เพจออนอสศิษย์ปู่ใหญ่เนี่ยมันติดแดงอยู่ให้เราย้ายไปตำหนักปู่ใหญ่แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันเขียวอาจารย์กลับมาเล่นนะครับทุกคนต้องเข้าใจเผื่อหาไม่เจอนะ เผื่อหาไม่เจอ แต่คนดูก็เยอะเหมือนเดิมนะวันนี้ก็ยังเก้าพันอยู่ยังหมื่น ก็พรุ่งนี้ลุ้นหวยนะครับถูกไม่ถูกก็ ขอให้ปู่ให้ถูกแล้วกันแล้วก็สิบเจ็ดแอดมิดเลยสิบแปดสองกล้องแล้วก็ โอเลขทูบ อาจารย์ชอบเจ็ดเก้าครับเนี่ยอาจารย์ชอบทูปปู่ครับอาจารย์บอกตรงๆว่าชอบทูปปู่
เลขธูป เจ็ดสามเจ็ดเก้าแล้วก็
สวัสดีท่านอาจารย์น็อตครับ สวัสดีครับท่านมีนา <laughs> เอิ้นเพิ่นท่านคือกันเนาะ เอา มากเลขทูปครับมากเจ็ดเก้าครับ
ที่เจ็ดเจ็ดสี่อันแล้ว
อืมแต่มากเจ็ดเก้าอาจารย์มากเจ็ดเก้าครับอืมเจ็ดเก้าเจ็ดหกมากโหลด อ่า
สาธุครับ
ก็
สุปีสุวัสดิ์
ช่วงนี้ลุ้นหวยนะครับ สิบเจ็ดอาจารย์แอดมิด ก็ สิบแปดสองกล้อง เอาเลขทูบเห็นบ่นี่อ่ะขอพูดเรื่องเลขทูบ
เฮ้ยเร็วแคป
รักนะอย่าคิดมากนะครับ เลขทูบมีเจ็ดสามเก้านะครับเราซื้ออีกตัวหนึ่งเจ็ดสามหกเจ็ดสามเจ็ดเก้าสามเก้าเซอร์ไพรส์ไหม ตัวนี้เซอร์ไพรส์ไหม ตรงกับอะไร ตรงกับอะไรเจ็ดเก้าตรงกับอะไร ตรงกับอะไร ตรงกับเม็ดเดียว อ่าเลขทูบเจ็ดเก้าตรงกับเม็ดเดียว อ่า นะครับเผื่อใครจะไปนอนนะครับอาจารย์แคปให้แล้วเดี๋ยวอาจารย์พาขอขมากรรมแล้วก็ ใครที่ยังไม่นอนก็ขอคุยด้วยสักนิดหนึ่งก่อนที่จะไปนอนนะครับเนาะ ได้คุยแล้วสบายขอบคุณนะที่เข้าใจนะครับบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยทุเรศนะแต่ว่าอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับ อันนี้เราคุยกันแบบครอบครัวนะเออ เก็บทองอีกแล้ววะ เก็บน้ำใส่ไปในกู อ่ะ นะครับเลขทูปก็เจ็ดสามเจ็ดเก้าสามเก้านะครับ ตรงเน้นๆเลยเจ็ดเก้าเพราะว่ามันชนกับเลขชุดนะครับ ยายเป็นอาการเดียวกันเลยค่ะอ่า คุณยายเป็น เป็นโรคอะไรหรือครับพิมพ์ใหม่หน่อย แม่ยายเป็นริดสีดวงอ๋อ ใช่พูดก็หายจริงๆอาจารย์เป็นโรคแพนิคด้วยนะทุกคนต้องเข้าใจด้วยอ่ะแคปแล้วเนาะทุ่มแล้วนะลูกศิษย์เนาะ อ่ะ จะได้พักผ่อนกันนะครับก็วันนี้ก็มาไลฟ์ สั้นๆนะครับก็ไปครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับบ๊ายบายไปแล้วเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ วันหน้าเจอกันใหม่ครับ
ขอบพระคุณมากนะครับไปแล้วขอบคุณเอฟ
ขอให้โชคดีทุกท่าน
ซี สามพัน กว่าคนตรงนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดี
ครับ